กรณีเหตุการณ์พบศพชาวเวียดนามถึง หก รายในโรงแรมดังย่านราชประสงค์นะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าทีมข่าว The Standard ของเราเนี่ยได้รับแจ้งจากเมื่อวานนี้ตอนประมาณสักทุ่มครึ่งว่าพบศพผู้เสียชีวิต หก รายเนี่ยนะฮะ ที่ทีมข่าวของเราได้ลงพื้นที่ไปโดยคุณเอกธนกรวงปัญญาเนี่ยนะครับซึ่ง จริงๆแล้ว การเสียชีวิตเนี่ยมันเกิดขึ้นมาก่อนหน้านั้นแล้วนะครับแต่ว่ากว่าที่สื่อจะรู้เนี่ยก็ใช้เวลาอยู่พอสมควรทีนี้ผมจะไล่เรียงไปไวๆเลยนะครับเมื่อคืนเนี่ยตอนสามทุ่มครึ่ง เรื่องนี้เรื่องใหญ่นะครับคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีพลเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผบตรก็ได้ลงพื้นที่ไปแล้วก็ได้ตั้งโต๊ะแถลงพร้อมกันเบื้องต้นก็คือมีผู้เสียชีวิตหกคนนะครับทั้งหกคนเนี่ยมาเช็คอินในโรงแรมดังนี้ไม่พร้อมกันนะครับพักอยู่ชั้นเจ็ด สี่ห้องชั้นห้าที่เป็นวิลล่าเนี่ยหนึ่งห้องรวมแล้วเนี่ยห้าห้องซึ่งความแปลกคือทั้งหมดเนี่ยต้องเช็คเอาท์ในวันที่สิบห้ากรกฎาคมแต่ปรากฏ ไม่มีใครเช็คเอาท์ฮะแม่บ้านเขาก็เลยไปดูนะพอไปดูอ้าวประตูก็ล็อกจากด้านในแม่บ้านเขาก็เลยเข้าไปทางด้านหลังก็ต้องตกใจว่าทั้งหกคนนั้นเสียชีวิตอยู่ในห้องในสภาพที่ไม่มีการรื้อค้นไม่มีร่องรอยการต่อสู้ แต่ หลายๆศพก็คือตัวม่วงนะตัวสีชมพูชมพูอมม่วงนะครับแล้วก็ลักษณะเหมือนกับขาดอากาศหายใจนะครับทีนี้ในห้องเจออะไรบ้างนะครับมีเมนูอาหารที่สั่งมาเป็นอาหารจานเดี่ยวหกจานแล้วก็ยังไม่ได้กินเลยนะครับมีอยู่จานเดียวที่แกะพลาสติกซีลออกมาแต่ก็ยังไม่ได้กินนะครับแล้วก็มีถ้วยเครื่องดื่มลักษณะมีการผสมอะไรบางอย่างอยู่ในนั้นนะครับซึ่งอ่ะอันนี้เอาจานข้าวก่อนนะฮะจานข้าวก็คือยังอยู่ดีนะยังไม่ได้กินนะฮะอ่ะต่อไปเรื่องเครื่องดื่มนะฮะเครื่องดื่มเนี่ยก็พบว่ามีเศษตกค้างอยู่ที่ก้นถ้วยซึ่งภายหลังเนี่ยทางตำรวจก็ออกมายืนยันแล้วนะครับว่าไอ้กระบอกสแตนเลสที่พบในจุดเกิดเหตุเนี่ย ไม่ได้เป็นของโรงแรมนะฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ย เป็นของทางกลุ่มของผู้ตายที่นำมาเองนะที่เป็นชาอู่หลงเนี่ยเอามากินกันเองนะฮะอันนี้ต้องให้ความเป็นธรรมกับโรงแรมนี้ด้วยนะฮะว่าอันนี้ไม่ใช่เครื่องดื่มที่มาจากเขานะฮะมาจาก หกคนนี้เขานำมาเองนะครับ ทีนี้คุณผู้ชมฮะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยวันนี้ครับทางตำรวจนะครับได้ออกมาแถลงแล้วนะฮะว่าจริงๆแล้วมีเจ็ดคน นะแต่ว่าคนที่เจ็ดเนี่ยซึ่งเป็นน้องสาวของหนึ่งในผู้เสียชีวิตเนี่ยเดินทางมาตั้งแต่สี่กรกฎาคมแล้วก็กลับไปที่เวียดนามตั้งแต่สิบกรกฎาคมแล้วนะครับตำรวจคาดว่าคนนี้ไม่เกี่ยวนะฮะแต่หลายๆคนนะครับวันนี้ผมคุยกับอาจารย์นักวิชาการนะครับก็บอกว่าก็อย่าเพิ่งรีบด่วนสรุปแบบนั้นนะว่าคนที่เจ็ดจะไม่เกี่ยวเลยเนี่ย มันอาจจะมีอะไรมากไปกว่านั้นหรือไม่นะครับแต่โอเคตำรวจบอกแบบนี้นะครับ ถามว่าแล้วอะไรเกิดขึ้นในห้องนั้นบ้างนะครับ คนที่อยู่ในห้องชั้นห้าเนี่ยคือเชอรีนนะอ่ะเดี๋ยวเราเอา เราเอาแผนผังขึ้นมาหน่อยแล้วกันนะว่าใครเป็นใครนะเชอรีนชองเนี่ยคือ เป็นคนค้ำประกันนะครับแล้วก็มีทิเหงียน เพืองนะฮะทิเหงียนเฟืองนี่เป็นเจ้าหนี้นะฮะคนที่เป็นเมียนะฮะแล้วมีทิเหงียนเฟืองลันคนนี้เป็นลูกหนี้นะครับ มี ดินทานภูนะคนนี้ที่เป็นช่างแต่งหน้านะฮะอ่าที่ตอนนี้มีการเปิดเผยว่าเป็นช่างแต่งหน้าชื่อดังนะครับเป็นอินฟลูเอนเซอร์จากเวียดนามนะครับแล้วก็มี ฮุงดังวานนะครับซึ่งหมายเลขสี่กับหมายเลขห้าเนี่ยตอนนี้ยังหาความเชื่อมโยงไม่ได้นะฮะแต่เดี๋ยวคนอื่นเนี่ยเชื่อมโยงกันอย่างไรเดี๋ยวผมจะไล่เรียงให้ฟังอีกทีหนึ่งนะฮะแล้วก็หมายเลขหกนะฮะคือฮงพันทันนะฮะสำเนียงผมอาจจะไม่ถูกต้องต้องขออภัยด้วยนะฮะทีนี้ถามว่าทั้งหมดหกคนเนี่ยเกี่ยวข้องกันอย่างไรห้องที่อยู่ชั้นห้าเนี่ยคือของคนเบอร์หนึ่งคุณผู้ชมฮะ คือคุณเชอรีนคุณเชอรีนเนี่ยสั่งอาหารมาสองรอบด้วยกันแต่อาหารเนี่ยตัดทิ้งไปได้เลยฮะเพราะว่าไม่ได้กินนะครับไม่มีประเด็น แต่พนักงานของโรงแรมเนี่ยบอกว่าตอนที่ไปเสิร์ฟเนี่ยเห็นคุณเชอรีนเนี่ยอยู่ในห้องคนเดียวนะครับแล้วก็พนักงานก็เสนอตัวว่าจะชงชาให้ปรากฏว่าคุณเชอรีนเขาปฏิเสธ หลังจากนั้นก็พบว่าอีกห้าคนซึ่งพักอยู่ที่ชั้นเจ็ดเนี่ยก็ทยอยลงมาที่ห้องของคุณเชอรีนแล้วเอากระเป๋าเดินทางเนี่ยมาด้วยคือลักษณะคือเขาเตรียมจะเช็คเอาท์กันอยู่แล้วนะฮะแล้วก็เข้าไปในห้องนั้น ถามว่าแล้วเกิดอะไรขึ้นในห้องนั้น ความสัมพันธ์ของทั้งหกคนนี้คุณผู้ชมฮะ ความสัมพันธ์ของทั้งหกคนนี้คืออย่างนี้ฮะเชอรีนเจ้าของห้องที่ชั้นห้านะเป็นผู้ค้ำประกัน ทิเหงียนเฟืองลันเป็นลูกหนี้ ซึ่งปรากฏว่าสองคนนี้ ไปชวนทิเหงียนเฟืองก็คือเจ้าหนี้ที่เป็นเมียนะฮะและสามีนะคือเบอร์หกนะครับสองชวนสองคนนี้มาร่วมลงทุนผมเรียกเป็นเบอร์แล้วกันเดี๋ยวค้างหน้านี้ไว้ก่อนเดี๋ยวคุณผู้ชมจะงงนะชื่อมันอ่านยากนะฮะ เอาง่ายๆเบอร์หนึ่งคนค้ำกับเบอร์สามเนี่ยไปชวนเบอร์สองกับเบอร์หกมาคุยกันนะมาร่วมลงทุนกันถามว่าลงทุนอะไร ลงทุนนู่นเลยฮะไปลงทุนการก่อสร้างโรงพยาบาลในประเทศญี่ปุ่นก่อนหน้านี้มีรายงานว่าเขาจะไปเคลียร์กันที่ญี่ปุ่นแต่มีบางคนในแก๊งนี้วีซ่าไม่ผ่านเลยมาเคลียร์กันที่เมืองไทย มูลค่าที่ร่วมลงทุนตีเป็นเงินไทยเนี่ยประมาณสิบล้านบาท อันนี้ญาติเป็นคนให้ข้อมูลนะฮะว่าเบอร์หนึ่งเนี่ย ไปชวนไปบอกให้ลูกหนี้ก็คือเบอร์สามไปชวนเจ้าหนี้สองคนคือเบอร์สองกับเบอร์หกเนี่ยมาร่วมลงทุนแต่หลังจากนั้นปรากฏว่าไอ้ที่จะไปลงทุนเปิดโรงพยาบาลที่ญี่ปุ่นเนี่ยมันไม่มีความคืบหน้า สองสามีภรรยาคือเบอร์สองกับเบอร์หกเนี่ยก็ทวงถามมาตลอดจะไปเคลียร์ที่ญี่ปุ่นก็ไม่ได้เลยมาเคลียร์ที่ไทยเห็นว่ามี plan จะไปไหว้พระที่วัดยานนาวาด้วยนะฮะ ปรากฏ คนก็ถามมาอีกว่าอ้าวแล้ว สองคนล่ะเบอร์สี่กับเบอร์ห้าเนี่ย มีความเกี่ยวข้องกันอย่างไรนะเบื้องต้นเนี่ยยังไม่แน่ชัดนะครับ ว่าสองคนนี้เกี่ยวข้องกันอย่างไรแต่ตำรวจเชื่อว่า น่าจะถูกชักชวนมาเพื่อพูดคุยให้ลงทุนเช่นกัน นะครับส่วนช่างแต่งหน้าที่เป็นเบอร์สี่เนี่ยนอกเหนือจะถูกชักชวนมาเนี่ยครับก็มีรายงานว่าญาติบอกนะครับว่าก็ถูกให้พามาที่ประเทศไทยเพื่อมาเป็นช่างแต่งหน้า ให้กับใครคนใดคนหนึ่งในทริปนี้ ในช่วงเวลาเพียงแค่สามวันเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยคือเข้ามาไทยก็ไม่พร้อมกันเช็คอินโรงแรมก็ไม่พร้อมกันนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นของทั้งหกคนแต่ว่าก็ยังเป็นปริศนาอยู่นะ ว่าเบอร์สี่กับเบอร์ห้าเนี่ยตกลงแล้วความชัดเจนคืออะไรกันแน่นะฮะคุณผู้ชมแต่ตำรวจนะครับก็ยืนยันว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเป็นความขัดแย้งในเรื่องส่วนตัวของคนทั้งหกคนไม่ได้เกี่ยวข้องกับ องค์กรอาชญากรรมข้ามชาติที่มาก่อเหตุในไทยทั้งหกคนไม่มีหมายแดงนะไม่มีหมายแดงจากอินเตอร์โพลไม่มีอะไรแต่อย่างใดนะครับเพราะฉะนั้นณขณะนี้คือเป็นแบบนี้ถามว่าแล้วทำไม ถึงเสียชีวิตหกคนครับวันนี้ตำรวจแถลงชัดแล้วนะฮะว่าปมเหตุคือ ไซยาไนด์อีกแล้วครับ ต้องพูดว่าอีกแล้วก่อนหน้านี้ยังจำคดีแอมไซยาไนด์ได้ไหมฮะ วันนี้ก็มาอีกแล้วครับไซยาไนด์เนี่ยไซยาไนด์เนี่ยไปเจอตกค้างอยู่ในกาน้ำชา แล้วพบคราบที่แก้ว สอดคล้องกับผลตรวจสภาพร่างกายของผู้ชายคนหนึ่งในกลุ่ม ก็พบว่ามีไซยาไนด์ในเลือดซึ่งล่าสุดเนี่ยประมาณสักบ่ายสามโมงที่ผ่านมานะฮะก็ทางจุฬาลงกรณ์ โรงพยาบาลจุฬานะฮะได้ออกมาแถลงแล้วนะครับพบสารไซยาไนด์ในร่างของผู้ตายทั้งหกคนนะครับ ศพทุกรายมีร่องรอยของการขาดอากาศเกิดขึ้น นะริมฝีปากม่วงเข้มใบหน้าม่วงนะฮะปลายเล็บมือม่วงนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือ เอ่อการบ่งชี้สำคัญที่พบว่ามีการขาดอากาศร่วมด้วยนะครับไซยาไนด์เนี่ยแป๊บเดียวเท่านั้นฮะ บางทีไม่ได้กลิ่นไม่รู้รสหรอกครับผสมไปในชาเนี่ยกินเข้าไปแป๊บเดียวไปเลยฮะแล้วการขาดอากาศหายใจหรือการที่มันเข้าไปจับกับ ออกซิเจนเนี่ย เราไม่รู้ตัวเลยนะฮะ จากสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาบอกมีอยู่สองคนที่พยายามจะ เหมือนกับวิ่งออกไปที่ประตูใช่ไหมฮะแต่ก็ล้มลงที่หน้าประตูซะก่อนคือไม่สามารถร้องขอความช่วยเหลือหรือว่าหนีรอดจากเหตุการณ์นี้ได้เลยเนี่ยถ้าดูตามแผนผังนะฮะสี่คนเนี่ยเสียชีวิตในห้องนอนนะครับแต่อีกสองคนเนี่ย เห็นไหมฮะก็พยายามจะ ออกไปอ่ะนะฮะแต่ก็ไม่ได้นะฮะขอไปฮะสองคนเนี่ยเสียชีวิตในห้องนอนคือเบอร์สองกับเบอร์หกนะฮะแล้วก็อีกสี่คนเนี่ยอยู่ที่ห้องนั่งเล่นแต่จะเห็นว่ามีอยู่ที่ตรงประตูเนี่ยสองคน เบอร์หนึ่งกับเบอร์สี่เนี่ยเหมือนพยายามจะ ออกไปจากประตูแต่ว่าสุดท้ายก็ออกไปไม่ได้นะฮะเสียชีวิตทั้งหมดทั้งหกคนนะครับ เรื่องของทรัพย์สินทุกอย่างอยู่ครบนะฮะไปเจอเอกสารการจัดการเรื่องที่ดินอยู่ในกระเป๋าเดินทางใบหนึ่งซึ่งก็ยังไม่แน่ชัดนะฮะว่าเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้หรือไม่เพราะว่ามีรายงานว่า ไอ้เรื่องที่เขามาเคลียร์กันเนี่ยเดี๋ยวจะต้องขึ้นศาลในเดือนหน้า ก็มีการสันนิษฐานกันต่างๆนานานะครับว่าเอ๊ะมาวางยากันแบบนี้ก็คือเพื่อที่จะให้ตัวเองพ้นผิดหรือเปล่าแล้วอาจจะกลัวเรื่องของความผิดก็เลยวางยาเสร็จปุ๊บเห็นแล้วทุกคนตายแล้วก็ ดื่มเครื่องดื่มนั้นตายตามไปด้วยอันนี้เป็นข้อสันนิษฐานอยู่นะครับเมื่อช่วงบ่ายๆที่ผ่านมาเนี่ยผมได้คุยกับนักอาชญาวิทยาเนี่ยก็ตั้งข้อสังเกตเอาไว้นะครับว่าคนที่ก่อเหตุนะเชอรีนเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องอื่นร่วมด้วยเช่นเรื่องของสุขภาพทางจิตภาวะซึมเศร้าหรืออะไรต่างๆนานามิฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่น่าจะก่อเหตุในลักษณะนี้นะครับ และล่าสุดคุณผู้ชมครับไม่กี่นาทีที่ผ่านมานะครับมีรายงานว่าชุดสืบสวนนครบาล ได้นำตัวนายฟานงอกวู อายุสามสิบห้าปีเป็นคนเวียดนามนะฮะซึ่งเป็นไกด์ให้กับกลุ่มผู้ตาย มาสอบปากคำที่สน.ลุมพินี นักข่าวพยายามจะสอบถามไกด์คนนี้นะครับปรากฏไกด์ตอบว่า ไม่เคยเจอนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้มาก่อน แต่รู้จักเพียงหนึ่งคนในกลุ่มนี้ เมื่อปีที่แล้ว นักข่าวถามว่าแล้วคุณพาเขาไปเที่ยวไหนมาบ้าง ปรากฏไกด์ไม่ตอบนะฮะ ถามว่าคุยอะไรบ้างก็ไม่ตอบนะฮะ แนวทางการสืบสวนของตำรวจพบว่าไกด์คนนี้เนี่ยเมื่อวันที่ สามถึงห้า กรกฎาคมที่ผ่านมา ที่เหงียนฟองลันก็คือคนเบอร์สองเนี่ยนะฮะ ใช้ให้ไกด์คนนี้เนี่ยซื้อยาไปให้ ในราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท โดยบอกว่าเป็นยางูหมายเลขเจ็ด เอออันนี้ไม่แน่ใจว่าคืออะไรเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวจะถามแขกรับเชิญของเราในวันนี้แล้วกันนะเขาบอกเป็นยางูหมายเลขเจ็ดแต่ไกด์คนนี้เนี่ยพอรับออเดอร์มาก็ไปสั่งต่อกับคนที่ชื่อไทเกอร์ตัวละครเพิ่มแล้วนะฮะ ไทเกอร์ก็ประสานกับที่เหงียนเฟืองลัน โดยตรง ว่าจะให้เอายาเนี่ยไปส่งที่ไหน แล้วไทเกอร์ก็เอาไปส่งที่โรงแรมแห่งหนึ่ง ตอนนี้สิ่งที่ตำรวจกำลังทำอันนี้ล่าสุดเลยนะครับคุณผู้ชม คือกำลังแกะรอยจากกล้องวงจรปิดว่า ไอ้ไทเกอร์นี่คือใคร แล้วยาที่เอาไปให้ที่บอกว่าเป็นยางูหมายเลขเจ็ดในราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเนี่ยคืออะไร นะฮะ แล้วมีข้อมูลอีกว่าเก้ากรกฎาคม สามีของที่เหงียนฟองลันที่อยู่ที่ญี่ปุ่นเนี่ย ประสานมาที่ไกด์คนนี้นะบอกว่าให้ไปแลกเงิน ให้กับน้องสาวของที่เหงียนฟองลันคือคนที่บินกลับไปก่อนจำได้ไหมฮะ คน คนที่เจ็ดที่บินกลับไปก่อนเมื่อสิบกรกฎาคม ให้เอาเงินดองเจ็ดสิบล้านดองไปแลกเป็นเงินไทยได้มา เก้าหมื่น กว่าบาท แล้วไกด์คนนี้ก็เอาเงินนี้ไปให้กับน้องสาว ก็คือคนหมายเลขเจ็ดที่กลับเวียดนามไปแล้ว ซึ่งขณะนั้นพบว่าอยู่กับ ผู้ชายหมายเลขสี่ นะที่เป็นหนึ่งในผู้ตาย หลังจากได้เงินส่งมอบเงินกันเรียบร้อย คนคนนี้เบอร์เจ็ดเนี่ย ก็กลับเวียดนามไป นี่ฮะ นี่คือล่าสุดเลยนะครับเพิ่งจะมี รายงานเข้ามาเมื่อช่วงเวลาประมาณห้าโมงครึ่งที่ผ่านมานะครับคุณผู้ชมครับเอาล่ะทั้งหมดทั้งมวลเราสรุปประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวตามความคืบหน้ากันต่อว่าตกลงแล้วคดีนี้จะจบอย่างไรจะจบที่การสันนิษฐานการคาดการณ์ของตำรวจแบบที่เราเล่าไปหรือไม่จะมีใครนอกเหนือจากคนในหกคนนี้ที่เกี่ยวข้องกับการตายนี้หรือไม่ณขณะนี้แนวทางการสืบสวนสอบสวนยังเป็นว่าเชอรินชองคือคนที่วางยาทั้งหมดแล้วตัวเองก็กินชานั้นตายตามไปนะครับคุณผู้ชมครับ